กลุ่ม 11 นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะอบต.แม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้มา2คนนะคะ มีพี่แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าให้พี่เขาแนะนำตัว ชื่อ นิตยาเกตละค่ะตำแหน่งบุคลากรนะคะ แล้วพี่คนนึงค่ะ
ชื่อเรนูกล่อมดีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนค่ะ ของตำบลแม่พูนนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมแรกเลย แล้วก็เป็นงานแรกของถือว่าของเราสองคนเลยที่ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการเสริมสร้างและ พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนตำบลแม่พูนนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เป็นเด็กนักเรียน ก็มีโรงเรียนในกลุ่มเป้าหมายคือในพื้นที่ที่จริงมี2โรงเรียน แต่จะมีอีกโรงเรียนหนึ่งคือเกือบจะยุบไปแล้วเพราะนักเรียนไม่มี ก็จะมีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีถึงม.3 นะคะ ก็จะขอเด็กจาก โรงเรียนเป้าหมายเนี่ย40 คน แล้วก็มีในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนตำบลแม่พูนนะคะ อีก3 คน อีก30 คนรวมเป็น70 คนนะคะ ก็จะมีทั้งระดับ ตั้งแต่9 ขวบยัน ระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
ราชภัฏนะคะ เฮ้ยสะดุดเลย <laughs> พอดีเตรียม PowerPoint มาอย่างดีเลยนะเมื่อวานนั่งทำทั้งวันเครียดกันทั้งวัน แต่มาเสียบปุ๊บปรากฏว่า ไวรัสทำหายหมดเลย นั่งโหลดอยู่ทั้งวันก็ยังไม่มาก็เลย มี PowerPoint ที่ปริ้นมาอยู่ข้างอาจจะตัวเล็กนิดนึง ค่ะวัตถุประสงค์เนาะก็เหมือนกับทุกกลุ่มที่ตาม ที่เราตั้งไว้ก็คือจะให้เด็กเนี่ยรู้จักฝึกทางด้านรู้จักคุณค่าของตัวเองทางด้านคุณธรรมต่างๆเรากำหนดไว้ให้คือเราเอาทั้ง12ประการแต่ก็ไม่ละเอียดมากคือให้เด็กรู้คร่าวๆโดยการแบ่งกิจกรรมเนี่ยเป็น5กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกเป็นกลองยาวเถิดเทิง เอ๊ะจะได้คุณธรรมอะไรบ้างจากกลองยาวเถิดเทิงเนี่ย แบ่ง70 คนนะคะก็แบ่งเป็นกลุ่มละ10กว่าคนก็เฉลี่ยคือ4คนก็เฉลี่ยคละเคล้ากันไปตาม แบ่งมีพี่บ้างน้องบ้างเนี่ยค่ะ ก็จะมีวิทยากรเป็น ผู้สูงอายุที่มีความรู้ทางด้านภูมิปัญญานี้คือเราก่อนที่เราจะจัดเนี่ยคือเราเทรนกันหมดแล้วคือเราเอา12ประการเนี่ยมาคุยกันหมดละว่าจะให้เด็ก เข้าใจ อะไรบ้างในส่วนของกลองยาวเถิดเทิงที่ได้ในกลองยาวเถิดเทิงก็คือ ความอดทน เพราะบางคนเห็นว่าบางทีตีกลองยาวอ่ะเห็นคนอื่นตีอ่ะง่ายมากเลย แต่การที่จะตีให้เข้าพวกเข้ากลุ่มใน14คนเนี้ยจะต้องมีความอดทน อดทนในตนเองด้วยเพราะเจ็บมือมากเลยแล้วก็บางคนเพื่อนบางคนก็ตัวเล็กๆเนาะน้องตัวเล็กตีก็ไม่เข้าพวกบางทีก็ตีไปก็ล่มปุ๊บอ่ะต้องเริ่มใหม่อีกละ ก็คืออดทนในสภาวะที่กดดันต่างๆ แล้วก็ความเคารพในตนเอง สามารถเต้นเป็นเพลงได้ มีความสามารถบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แต่พอลองทำเข้าจริงๆก็ทำได้ เคารพในเพื่อนร่วมกลุ่มว่า บางคนเนี่ยน้องตัวเล็กเนี่ยบางทีก็คิดว่าเขาทำไม่ได้แต่เขาก็ทำได้นะคะ
ก็ตั้งแต่
9ขวบค่ะ9ขวบค่ะ
10
9ถึง 12
มี 2กลุ่มอะค่ะ9ถึง12แล้วก็ระดับมัธยม รวมกันค่ะ รวมกันเป็นกลุ่ม ค่ะ ก็ตั้งแต่ม.1 ถึงปี2อะค่ะ
ถึงราชภัฏอะค่ะ
ราชภัฏอะค่ะ
ของระดับมหาลัย
เพราะ ค่ะ
รวมกันทั้งหมด70ก็คละกันนะคะ9ถึง
ใช่ค่ะ
9 ถึง20ประมาณ
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่2นะคะ ที่จริงเราแยกกันเป็น5กลุ่มเนี่ยเราแบ่งกัน14คน ก็คือเวียนช่วงเช้าเนี่ย มันจะมีละลายพฤติกรรม แล้วก็เข้าฐานได้1ฐาน ก็จะ กองยาวเถิดเทิง
เสร็จใช้เวลาประมาณ
ทุกคนก็จะวนกันนะ40 นาที
กลุ่มละ 40 นาทีค่ะทำกิจกรรมฐานคือแต่ละกลุ่มนี่40นาที
เราบอกว่าใช้เวลา1วัน
เสร็จแล้ว
คือวันเสาร์ นะคะ
5 ค่ะ
5 ฐานค่ะ
พอเสร็จ ของกิจกรรมกองยาวเถิดเทิงเสร็จแล้วก็ ไปที่กิจกรรมที่2นะคะ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ อันนี้จะให้ใช้การประดิษฐ์ขวดจรวดขวดน้ำ โดยใช้อุปกรณ์จากขวดน้ำพลาสติกอะค่ะขวด น้ำอัดลมอะค่ะมันจะแข็งหน่อย มีรูปภาพนะคะอยู่ตรงนี้แต่มันเล็กไปหน่อยเนาะ PowerPoint เราก็
อาจารย์ก็จะเป็นอาจารย์จากโรงเรียนบ้านห้วยใต้นะคะ
โรงเรียนค่ะ
ก็ท่านจะสอนวิธีทำให้เด็กนะคะ แล้วก็ได้ลองมาตัดมาแต่งกันเอง แล้วก็ประดิษฐ์กันเองว่าจะออกมาอย่างไงนะคะ
มีการวางแผนแบ่งงานกัน ก็จะมีคุณธรรมที่ได้จากฐานนี้ก็คือความร่วมมือ ทุกคนจะมีความร่วมมือในการปฏิบัติงานในฐานนี้นะคะก็น้องๆ เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันในกลุ่มว่าน้องๆตัวเล็กเนี่ยไปหาเศษดิน เศษดินเพื่อจะมาใส่ในจรวดเพื่อให้มีน้ำหนักแล้วทุกคนก็คือจะรับผิดชอบของตัวเองว่าหาดินเนี่ยคุณจะต้องใส่ดินประมาณขนาดไหน เพื่อที่จะให้สมดุลกับจรวดเนี่ยค่ะให้มันพุ่งไปไกลๆแล้วมันมีเครื่องยิงด้วยนะคะมาแข่งกันด้วยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
ทำเสร็จก็ต้องเอาไปยิงได้
มีเครื่องยิงด้วยมีเครื่องยิงโดยใช้ลมนะคะน้องเขาก็จะใส่น้ำเผา ใส่น้ำแล้วก็สูบแล้วก็ยิงไกลนี่ประมาณ 200-300 เมตร ไกลมาก
พอใช้สนามโรงเรียนกว้างมากเลยค่ะไปเก็บกันที
สนามฟุตบอลนะคะจากโก
เดินไปเก็บกันทีไกลลิฟต์
นึงแล้วไปอีกโกนึงเลยเด็กเขาก็สนุกกันมากเลยค่ะทำเนี่ยทุกคนก็มีความร่วมมือร่วมใจกันดีแล้วพอทำเสร็จก็ให้ น้องๆแต่ละกลุ่มในกิจกรรมนั้นนะคะก็มาสรุปว่าน้องได้ข้อคิดจากอะไรบ้าง แล้วก็เราก็มาแนะนำเพิ่มเติมค่ะจากคุณธรรมต่างๆก็จะเอาทั้ง12ประการทั้งหมดนะคะดึงเข้าให้ได้ค่ะ <laughs> ดึงให้อธิบายให้น้องเขาเข้าใจให้ได้ค่ะน้องเขาเราโอเคสนุกสนานดีค่ะ ต่อไป คือกิจกรรมที่3
นิทานคุณธรรมนะคะก็จะให้เด็กดูนิทานคุณธรรมเรื่องเด็กเด็กเลี้ยงแกะนะคะ ก็ที่จริงทุกคนก็เคยฟังว่ามันสอนเกี่ยวกับอะไรสอนอย่าพูดโกหกเพื่อความสนุกของตัวเองนะคะมันก็มีจากที่มาก็คือเมืองลับแลเนี่ยมีสโลแกนอยู่ว่าเมืองลับแลเขตห้ามพูดโกหก ก็จะย้ำบอกว่าความซื่อสัตย์การพูดความจริงการไม่คิดคดทรยศหลอกลวงเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรมของหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็จะสอดแทรกตำนานของเมืองลับแลไปด้วยจะมีนิทานที่เล่าสืบกันมา เมืองลับแลใครทราบคะเป็นเมืองอะไรเอ่ย แม่ไม้แต่เรายังไม่เป็นไม้เนาะ
<laughs> ไม่ <laughs> แม่ไม้สวยนะคะ
ค่ะเมืองแม่ไม้ ตรงเนี้ยพอดูนิทานเด็กเลี้ยงแกะแล้วก็อาจารย์ก็จะเล่าสอดแทรกเกี่ยวกับตำนานเมืองลับแลเรื่องการไม่พูดโกหกด้วยทำคุณธรรมในข้อนี้คือความซื่อสัตย์
ใช่
ฟังไหมนิทานเมืองลับแลเดี๋ยวหิวข้าว <laughs> เดี๋ยวถ้าอยากรู้มาถามส่วนตัวเนาะ
<laughs> ที่ จริงบางคนก็เคยน่าจะรู้กันบ้างนะคะ
ถ้าอยากรู้มาถามส่วนตัวหรือขอเบอร์โทรเพื่อที่จะถามก็ได้นี่
ค่ะ ที่จริงมีอยู่ในเว็บไซต์เยอะเลยนะคะตำนานเรื่องนี้ก็ดึงออกมา
ค่ะพอน้องๆเขาดูแล้วน้องเขาได้ฟังนิทานจาก อาจารย์ที่เล่าแล้วนะคะก็จะให้น้องเขาวาดภาพ
ว่า